สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ทุกคน
สวัสดีครับทุกคนคุณเลมโบบอกนะคะแหมคึกคักคึกคัก วันนี้เตรียมไปออกกำลังกายแล้วก็เอาบลูเบอร์รี่ไปส่งลูกค้าด้วยค่ะ แกบอกว่าเซ็ก
Vad?
<laughs> หกลิตร เอาไปส่งลูกค้าจ้ะ เตรียมแล้วค่ะย่ามพระอ่ะ เดี๋ยวอาจจะมีตะกุงตะกร้าไปด้วย ไม่รู้ออกจากโรงยิมแล้วคุณลัมโบจะพาแวะไหนนะคะ
Väldigt
โอเค <laughs> เราได้นำบลูเบอร์รี่ไปฝากคุณหมอที่ดูแลหัวเข่าด้วยนะคะ เพราะว่าภรรยาของท่านกำลังตั้งท้อง ก็นำเห็ดนำผัก แล้วก็ผลไม้ไปฝากอยู่บ่อยๆนะคะ มาดูกันนี่บลูเบอร์รี่นะคะ นี่อ่าแบ่งปันด้วยขายด้วยจ้ะวันนี้นะคะ เตรียมตะกร้าเตรียมมีดไปด้วยค่ะเผื่อคุณแลมโบ้พาแวะป่า เดินทางไปพร้อมกันจ้า อากาศดีมากจ้ะวันนี้ อ่า ยี่สิบสาม องศานะคะ tjugotre grader eller สกิ
Nej,
นี่ตอน
meter
บอกตอนสายๆ ยี่สิบสาม องศา ตอนนี้คือ nitton เอ่อ สิบเก้า องศาจ้ะ ชมบรรยากาศ นอกบ้านกันบ้างจ้ะ
Får.
หืม
Får.
โฟ <laughs> แพะแพะแกะแกะอ่ะ ดูหน่อยดูหน่อย
Ja, väldigt svårt.
Får คืออ่าแพะนะคะ แพะตัวใหญ่ ถ้า lamm ก็คือเป็นลูกแพะนะคะ แพะเหมือนกันแต่เรียกไม่เหมือนกันอีก Lamm แม่ baby
Ja.
ลัดเลาะหมู่บ้านคดเคี้ยวเลี้ยวรถ เข้าสู่อำเภอเพสตอปนะคะ คุณเลมโบเอาบลูเบอร์รี่ไปส่งลูกค้า ตามที่บอกนะคะ บ้านเมืองเขาสวยงามนะเขาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจังค่ะ ชอบดูบ้านเมืองของเขาตอนฤดูร้อนแบบนี้ค่ะ ค่ะ ออกกำลังกายกัน ทำกายภาพบำบัด ด้วยสองคนหัวเข่าคล็อกแคลก <laughs> ฮู้ฮู้ฮู้นี่ ด้านซ้ายนะคะ แต่ว่าเราจะมาจอดรถด้านขวาคือ parkering อ่าฮะ ป่าคนล่ะ
Ja,
เออ <laughs> คุณเป็นคนหิ้ว
Va?
<laughs> คุณเป็นคนถือ พ่อถือ ให้พ่อถือ โบแบวิสาโบแบลิเต <laughs> ให้ดูหน่อยบูบรียะ โอเค โอเค <sighs> ไปค่ะ ออกกำลังกายกันจ้า
Eh, sen tog man i fabriken betalt för nästa år. Ja, ja, det var något det här röker man inte. Oj, oj.
เหงื่อโชกกันเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่ไวเหมือนโกหกช้ามาก เอ
Metallsport.
อ เปลี่ยนเสื้อแล้ว แกเหงื่อเยอะจ้ะ จะพากลับบ้านหรือพาไปป่า ค่อยว่ากันนะคะ ตามเราไปค่ะ มาพบกันในป่าจ้า คุณโบใจดี พาแวะเข้าป่าจ้ะ แกบอกว่าเผื่อจะได้เห็ดตามจุดที่ผักกาดหอมเคยเก็บนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นป่าสนแล้วก็จะมีเห็ดผึ้งหวานหรือพวกสเตนซบนะจ๊ะ เจอแล้วพี่น้อง โอ้ย จุกุเลย หมุนหน้าจอมาเก็บพร้อมๆกัน นี่จ้า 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 ใช่ไหม โอ้โหป้าติโตงามคักลูกเอ๋ย ประเดิมดอกแรกแหกหมาน โห ดูสิเนี่ย อันนี้มันเรียกว่าตันๆเลยค่ะ วันนี้เอานางแดงออกศึกเลยค่ะ มีดสำหรับ อ่า ปอกขา เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ โห สุดยอดเลยครับผม มาจ้ะ จกเห็ดกันอีกแล้วจ้ะ หลักจะเห็ดแถวเลินดอลล่าบ้านเรานะคะ จกจกจก เก็บ เก็บที่ไหนก็จกจ้ะ <laughs> เกิดมาจกจริงๆ เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเรา ไม่ได้มาหลายวันจ้ะ เห็ดยังสวยอยู่นะคะเนี่ย อืม เสียงรถคุณเลมโบ้จ้ะ จอดอยู่ใกล้ ออกกำลังกายใน ป่าอีกแล้ว เรียกว่าเห็ดยังสวยนะ ถ้าฝนตกนี่เราก็ได้เก็บเห็ดผึ้งหวาน แน่นอน แห้งๆก็ยังอุตส่าห์ ดูสิ ดวงจะเห็นเนาะ นี่ หลุดออกมาค่อยลอย โอ้ <laughs> ร้องดังมาก เห็นเห็ดดอกใหญ่แล้วเอาไม้ไปต่อยดอก เห็ดหัก <laughs> พี่โบคิดว่าดุเขา ขยับรถไปปูดเลย ยายาบอกพ่อไปจอดพักคลิงละ บอกว่า ฉันอาจจะเก็บเห็ดนานนะ <laughs> เห็นหลายอยู่ เลยให้พ่อไปจอดในที่เป็นจอดเป็น ทิ้งป่าข้างบ้านไว้หลายวัน ถ้าฝนตกมาอีกแล้วรอบเราคงจะได้เก็บ เห็ดมันปูอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นเล่นไปจ้า อืม อ้าวสุดยอดสุดยอด มีเยอะอยู่นะ ดูค่ะ โอ้รถพรวดเลยครับ มาดูกันไม่ได้มาจุดนี้หลายวันนะ นี่ได้อยู่นะคะ เคยเก็บเคยเก็บ เคยเก็บเคยขึ้น อยู่โฮมบักหินค่ะ รับลีจังใดก็เห็นเด้อจ้ะ โอ้โห พาดิทุ นี่จ้า คุณลำโบบอก เก่งจัง เจอจนได้ <laughs> เอ้า สุดยอด อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะคะ น้องกินไปแล้วจ้ะ น้องทากกินอยู่ให้น้องกินไปเลยค่ะ ขี้เหร่ ขี้เหร่ครับ โอ้ขี้เหร่ ขี้เหร่โอ้มาแล้วเหรอลูก หุยไปไปไป เข้าบ้านกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวพากันไปสวน มาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไป เล่นกับขี้เหร่ในสวนรดน้ำต้นมุงต้นไม้ เดี๋ยวเก็บพืชผักมาทำอาหารก่อนปิดคลิปเนาะ อ่าขี้เหร่คิดถึงเนี่ย กำลังจะเข้าไปในสวน คุณเลมโบ้เขา ย่างไส้กรอกนะคะ กรีนลาโคนะ เขาก็ทานกับขนมปัง ของไส้กรอกนั่นแหละ แล้วก็หอมทอดนะคะ แคทชอปหรือว่าซอสมะเขือเทศตามด้วยซีนับนะคะ
Ja, det ska jättebra. Åh.
<laughs> อืม โทเบโคนเยตบรอก็คือฐานของโทเบดีมาก อืม โอ้ย โห อืม เอา นี่ค่ะ ง่ายๆ สบายๆ นี่ เดี๋ยวจะเข้าสวนไปเก็บเครื่องเทศ เครื่องลาบ เครื่องแกงเห็ดนะคะ ขี้เหร่รออยู่แล้วจ้ะ ก็จะไปรดน้ำผักด้วยค่ะ คุณลุงโบเรียกมาหอมเลยบอกว่าเออเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหอมจะกลับมาทาน แกทำให้ผักกาดหอมทานจ้ะ
Bra sallad.
เดี๋ยวทัก <laughs> ใส่หอมทอดใช่ไหม แคทชอบหอมไม่ชอบซีนับ อืม <laughs> พ่อครัว ยะ อุ้ย
Ingen senap på.
ไหน ไม่เอาซีนับ ขอบคุณมากค่ะ ถักสมิแกนสกิง
Senap är jättegott.
อืม เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ โอ้ย มุม อือหือ อร่อยมาก ความร้อนค่ะ เล็บยังดำมากพี่น้อง <laughs> เล็บยังเปื้อนบลูเบอร์รี่เลยค่ะ เดี๋ยวขอทานก่อนนะ อืม
Mm.
<laughs>
Mm. Mm. Mm.
อร่อยไหม
Mums.
มุม อร่อยมากๆ
Mm.
อ้าว สโมแรงอันสเกง
Mm. อร่อยมากๆ Aha.
อืม สโมแรง บอกอร่อยมากๆ
Mm.
บอกฝน ฝนเล็กๆจ้ะ
Mm.
ฝนปิวเล็กๆ อืม <laughs>
Mm.
แกบอกหาเอ้ยแมงมุม แมงมุมเข้าไปในรถ
Mm.
แล้วแกไล่คุบแมงมุมแมงแล้วไปบีบแมงมุมตาย แกบอกถ้าฆ่าแมงมุมแล้วฝนจะตก ฝนตกพอดี <laughs> ความเชื่อของเขา
Mm. Vad säger du? Ah.
ดูเดอร์ละ เดสปริงเดนอเซนสการแรง
Mm.
อืม แกบอกว่าคุณพูดอะไร
Det är sant ju. Det regnar.
ก็บอกว่า
Mm.
ฉันพูดว่าคุณฆ่าแมงมุมแล้วฝนจะตก
Mm.
แม่ย่าบอกว่าผักกาดหอมไม่อยากให้ฝนตกเธออย่าเหยียบแมงมุมตายนะ <laughs> อืมความสุขเล็กๆของคนบ้านสวน ไส้กรอกที่แกซื้อมาวันก่อน อร่อยที่หอมทอดนะคะ
Mm.
หอมเจียว หอมเจียว Hämta mer älskling
Mm.
ไปเอาอีกจ้ะ ที่รัก
Är du hungrig? <laughs> Mm.
<laughs> บอกคุณหิวเหรออ้าวฉันบอกให้คุณไปเอา ถามฉันว่าฉันหิวเหรอ อร่อยมาก Tack så mycket älskling
อร่อยมากๆ En till.
อร่อยมากๆ เอาอีกอันหนึ่งแกบอก
Oh.
<laughs> Tack så mycket älskling ก็คือขอบคุณมากจ้ะที่รัก ความตั้งใจก็ว่าจะลาบเห็ดนะคะ คุณลัมโบ้ยัดเยียดให้อันนี้อันที่สองจ้ะ อิ่มแล้ว ไม่ได้ลาบเห็ดแล้วจ้ะ หอมก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ไปออกกำลังกายมาก็เหนื่อยพอสมควรจ้ะ พาพี่น้องลัดเลาะเก็บเห็ดกลับบ้านอีกค่ะ มาทานไส้กรอกเอา เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มองผ่านเล็บดำไปก่อน <laughs> อืม เดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาเก็บเครื่องเทศในสวนแล้วก็จะลาบเห็ด แกงเห็ดด้วยนะคะ มีเครื่องเทศครบเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องบุญโฮมนะคะ บอกว่าลาบเห็ดนะพี่ โอ้โห ใจตรงกันเลย บอกอะนะ อืม คลิปนี้หอมกับคุณลัมโบ้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย